เล่นตัวอะไรดี อ๋ออ่านต้องเล่นซับเลี้ยงใช่ไหม ที่ไม่ใช่โซรากะ ที่ไม่ใช่จันน่าไม่ใช่นามิ fuck โซน่าไหม ช่วงนี้ผมกำลังข้างโซน่าเลยทุกคน ที เอฟ ที โซน่าแม่งแบบ
ไม่เอาโซน่าก็บ่อยแล้ว
so fucking good ชิปหายแล้ว เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป Pleased to meet you. อ๋อยังไม่มีเออไม่มีจังหวะเลยครับเนาะยังไม่มีจังหวะแบบหน้าบ่นหน้าหัวร้อนแต่ที่จริงแล้วช่วงนี้อ่านก็ไม่ได้ค่อยได้หัวร้อนกันอะไรเท่าไหร่เนาะแบบเล่นชิวๆสบายๆเขาแล้ว <coughs> เดี๋ยวผมจะได้ด่าเลยถ้าเขาไม่ให้รถผมนะทำไมคุณคอกิเขามานาแบบระเบิดระเบิดเนาะหรือว่าเป็นปกติอยู่แล้วอ้าวผมจะตาย รอ คุณหน้าตายมากเลยคุณคอกิ ไม่ได้เลยหมายถึงคุณคาม่าผมพูดผิด เขาหน้าตายจัดอะโอ้โดนโยกไปโดนโยกย้ายไป รอโล่หมดรอโล่หมด ผมอยากไปจอยกับคนอื่นแล้วอะเฮ้ยเอ้ยการที่เล่นซับเลี้ยงแม่งแบบว่าไม่ได้ไปสนุกกับอีกฝั่งเลยอะหมายถึงคนอื่น ทีมผม แล้วทำไมเขาเดินอย่างนั้นน่ะผมตายจริงเหรอคุณตายก่อนผมไหมเนี่ยกูโซโล่มึงเลยแล้วกันไอ้เหี้ยง่ายดี อ้าว คอกี่ตายไหม โอ้ลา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  no เว้ย ตีป้อมกลางครับเขาไปการบนครับเขาต้องเทมือไปการบนได้ damage ป้อม หนึ่งสองสามโอ้โหตีป้อมรัวๆสี่ได้อีกเพจที่หนึ่งไหมไม่ได้ฟ้าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้ข้างบนอยู่นานไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับ เอ่อ space created space created กูขอลดโอ้โหแล้วมึงไม่ให้กูละครับไอ้ทึม เป็นไอ้ทึมหมายเลขสอง โอเคตายไหมขี้เกียจรับครับผมตีป้อมยาวๆเมลูลูหนึ่งหมื่นเกมไม่เกี่ยวกับเมลูลูเลยอันนี้หลบ skill เขาเรียกว่ามุ footwork footwork โอเคครับเอาจนแตกทุกคนป้อมเอาจน เอ่อวัดแล้วไม่ตีป้อมอ่ะโอ้อันนี้ก็ไอทึมครั้งที่สองโอ้ my god โอเคอืมมาดิก็มาดิสัตว์ก็มาดิมาดิเฮีย โอเคถ้าเขาอยู่กลางเยอะเราก็ได้ที่เนาะโอเค หมอฟันเจ็บไหมครับได้แผลตรงไหนบ้าง อืม <laughs> โอเคเอ่อฟันที่ฟันแบบคนละฟันกันครับผมอันนั้น มีหลายฟันเหลือเกิน แต่อย่างน้อยฟันของคุณ โอ้โห เขาน่าจะหมดดงนะ จากที่อ่านคิดน่ะ นี่เป็นชัยวาน่าที่ไม่ทำ damage เอาซะเลย เขามีปัญหาเรื่องการทำ damage อย่างรุนแรงเลยเขาเดินไปเดินมากึ่งๆคือเอาจริงๆว่าถ้าชัยวาน่าแบบกระโดดเข้าไปแล้วแบบว่า แบบแค่เอาหัวถูแล้วตีรัวๆอ่านว่าตายทั้งทีมเลยเมื่อกี้เพราะอ่านแบบยกอีกฝั่งหลายคนแล้วก็ แบบทรงมา <coughs> โอเคเซตเดินมาโอบแล้วตามที่เราขอไว้บืบบับเก็บตกครับสวยงามโดนอีกหนึ่งตายไหม ขอได้ไหมรถ ขอได้ไหมไอ้เหี้ยไม่รู้อะใครจะตายอะไรไม่รู้ขอรถ โอ้ไอ้เหี้ยเจ็ดกูน่าปล่อยมึงตายว่ะลาดรถกูหับมึงเหรอ แม่งจะตายแล้วแม่งจะเดินมาควักไส้รถกูไอ้ควายเอ้ยทึม ความตั้งใจในการเล่นแรงมึงเท่ากับความอยากแย่งรถไอ้เหี้ยมึงหน้า challenger พันแต้มไอ้ชิบหาย กูบอกให้เลย ไอ้เหี้ยเหมาะตาไม่มองเหี้ยแล้วมองแต่รถไอ้สัตว์ ผมก็ด้วยเพราะผมอยาก กูขอตักตัวเฮ้ย ไอ้เหี้ยคุย เย็ดแค่เออโยนแม่งเลยแพ้แม่งเลยไอ้เหี้ยรอดแค่นี้บริจาคให้กูไม่ได้เออแพ้ไปเลยควายเอ้ยกูไม่อยากชนะกับพวกมึงหรอกยอมไปเลยเหี้ยแปดสี่เรื่องของอืมสัตว์เอ้ย คือไอ้ที่ว่าไอเรียเหี้ยแล้วเนี่ยคือเซตที่แม่งจะตายเนี่ยกูจะรัดรถให้มึง มึงยังเอาจากกูไปได้อะ
ไม่มันยัง
มึงน่าตายจริงๆไอ้เหี้ย
มันยังมีคนบอกว่าของซับตีครึ่งหลอดก็ก็ได้แล้วทำไมรัด
กูตัวตีไกลฮัลโหลครึ่งหลอดไม่ตายกูตัวตีไกล และไอ้เหี้ยตัวตีไกลนะกูรัดไม่ทันหรอกถ้ามึงเร็วขนาดนี้ แต่ผมเชื่อเลยแม่งจะมีแบบว่าคอมเมนต์ด้านลบแบบบลาบลาบลาหาข้ออ้างให้กูผิดอีกนี่กูขอลด เชื่อผมไหมเพราะซับแม่งผิดตลอดไอ้เหี้ย เพราะซับแม่งผิดตลอดกูงง เราไปเอาบาลอนกันไหมอีกสี่สิบวิ เออบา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 ลอนเซตโอ้ยโอเค คือผมมีรีเดมไงเซตเล่นได้ผมมี ulti คอกี่โอ้ขอบคุณพระเจ้ามากเลยเฮ้ยเอ้ยคอกี่คนนี้แม่งเป็นงานดีว่ะ เขาถือว่าได้อยู่เขาถือว่าได้เลยมันจะฆ่าผม แล้วคอกี่ก็สู้คนเดียวแล้วก็แตกพ่าย แล้วมันก็พยายามจะอาฆาตผมแบบไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยกูขอให้มึงแพ้ หรือมึงจะชนะว่าคอกี่รอดเพราะมึงตัวตัวกูไงล่ะไอ้ทึมไอ้โง่ มึงแฝดจะมาฆ่ากูเหรอฮะ กูอยู่รอดในทีมที่แม่งไม่ให้รถกูทำไมกูจะรอดจากมึงไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปุยหน้าโง่ แม่งส่วนตัวกูดีนัก เอดีรอดไปชิบหาย คือแบบมึงเป็นอะไรอ่ะคือกูตายแล้วไงต่อมึงช่วยแบบคิดหน่อยดิพอกูตายแล้วใช่ปะ แล้วไง ไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยทำไมถ้ากูรอดแล้วกูจะขโมยบาลอนมึงงี้เหรอก็ไม่ไอ้เหี้ยส่วนตัวก็แพ้ไป อะไรอีกอะไรอีกนี่ไงโดนกูขัด เออแล้วก็ perfect timing bitch ไอ้เหี้ยไปวางเห็ดในนรกไปชิบหาย ฆ่ามัน เดินไปจนกว่ามึงจะตายคอกี้ ฆ่ามัน ก็เหี้ยแปดน้ำเหี้ยอะไรผมเอ้ยไม่ไม่ เพื่อน กูจะช่วยมึงอ้ากดไปโดนปะไม่เป็นไรชนะชนะแล้วโอเค คอกี้ good game คอกี้คนนี้ ถือว่า second best จาก good game เพราะคอกี้คนนี้ให้รถถังผม บวกกับไม่ขัดใจผมเลย โอ้ยเหี้ยเหนื่อยจังวะไอ้เหี้ย stream แค่นี้เดียวดีไหม เกมเหนื่อยวะ ไอ้เหี้ยอยู่ดีพอเล่นซับเดียวก็แปลงร่างเฉยเลยวะไอ้เหี้ยเอ้ย